เกียงระดาภานะคะ เป็นหนึ่งในผู้เข้าร่วมอบรมโครงการพัฒนาศักยภาพการตลาดของ SME ด้วย Social Media ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รุ่นที่ หนึ่ง นะคะ ต้องบอกก่อนว่าโครงการนี้ถือว่าเป็นโครงการที่ดีมีประโยชน์มากเลยนะคะ แล้วก็ตอบโจทย์สำหรับ SME ยุคปัจจุบันจริงๆเลยค่ะ ได้ทั้งในเรื่องของความรู้นะคะ ได้ทั้งเรื่องเอ่อแรงบันดาลใจนะคะ เพื่อมาปรับใช้แล้วก็พัฒนาธุรกิจต่อไปอะค่ะ อย่างที่เราได้เรียนกันมานะคะว่า Content is the king นะคะ หรือว่า Content สำคัญที่สุดนะคะ แต่มากไปกว่านั้นก็คืออย่างที่โค้ชโรเจอร์บอกไว้นะคะ ว่าทำยังไงให้คอนเทนต์ของเราเนี่ยเป็นเหมือน snowball นะคะ สร้างแรงกระเพื่อมส่งต่อไปได้ไกลมากที่สุดนะคะ แล้วก็ชอบคำหนึ่งที่โค้ชเคยบอกไว้ค่ะว่า เชื่อไหมรอยยิ้มส่งต่อได้นะคะ อันนี้รู้สึกว่าโดนใจนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะคะ คือนอกเหนือไปจากคอนเทนต์ที่ดีอะค่ะ เราต้องกลับมามองที่ตัวเราเองก่อนว่าอะไรคือ ยู เอส พี ของคุณ ยู เอส พี ของคุณ คุณเนี่ยแตกต่างจากคนอื่นยังไง ทำไมคนอื่นต้องเข้ามาหาคุณนะคะ และมากไปกว่านั้นคือโค้ชยังสอนให้มองที่ vision ของเรานะคะ ให้มองภาพใหญ่ของธุรกิจก่อนว่าธุรกิจของคุณมีเป้าหมายยังไงนะคะ แล้วค่อยพัฒนาหรือว่าวางในแง่ของการตลาดว่าควรจะไปวางที่จุดไหนนะคะ แล้วให้โซเชียลมีเดียหรือ Facebook เนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งที่จะ drive ในแง่ของธุรกิจของคุณให้เติบโตต่อไปนะคะ และส่วนหนึ่งที่มองว่าโครงการนี้ดีมากๆเลยนะคะ คือมีทั้งในเรื่องของวิทยากรที่ช่วยอบรมความรู้นะคะ ในเรื่องของ detail ต่างๆ เป็นความรู้ที่อัปเดตนะคะ และยังมีโค้ชช่วยดูในกลุ่มย่อยนะคะ แบ่งกลุ่มย่อยทำให้เนี่ยได้รู้ถึงข้อมูลเชิงลึก แล้วก็ได้เข้าไปใกล้ชิดกับแต่ละธุรกิจมากขึ้นนะคะ และที่สำคัญเนี่ยมองว่าในแต่ละกลุ่มเนี่ยค่ะทำให้ได้แบ่งปันประสบการณ์อย่างกลุ่มของโค้ชโรเจอร์นะคะ ก็จะมีหลายๆคนที่มีความโดดเด่นของธุรกิจนะคะ โดยเฉพาะเฮียยุทธนี่ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ ก็แอบใช้กลยุทธ์ของเฮียยุทธมาพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงในในเพจของ I Study UK ด้วยนะคะ แล้วก็ท้ายที่สุดนี้อยากจะขอขอบคุณนะคะ ทีมงานทุกท่านนะคะ ทั้งคุณหลิงนะคะ คุณเมธา แล้วก็ทีมงานท่านอื่นๆนะคะ รวมถึงวิทยากร แล้วก็ที่สำคัญนะคะโค้ชโรเจอร์นะคะ คือทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจนะคะ แล้วก็ให้ความสำคัญกับการอบรมครั้งนี้มากๆ แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ รวมถึงเพื่อนๆในทีมโค้ชด้วยนะคะ ที่ก็ให้กำลังใจแบ่งปันประสบการณ์ แล้วก็ให้ความรักความอบอุ่น แล้วก็มิตรภาพที่ดีต่อกันค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ